เอาละครับเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเคยได้พูดถึงขาตั้งกล้องตัวเล็กๆตัวหนึ่งก็คือ Manfrotto Pixi ตัวนี้ก็คือเป็นสำหรับตั้ง ขาตั้งกล้องระดับ mirrorless ไปจนถึง DSLR ที่เลนส์ไม่ใหญ่มาก วางได้ดีเลย ตัวนั้นก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ มี clamp ติดโทรศัพท์มาให้ด้วย ซึ่งตัวนั้นก็ใช้ได้ดีหมดเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าวันนี้คลิปนี้ ที่พูดอยู่ตอนนี้ทาง Music Space ก็ได้ส่ง ชุดหนึ่งมาเรียกว่า Space Grip กับ Space Clamp ต้องบอกกันว่าทาง Music Space ทำขึ้นมาใหม่ จุดหนึ่งก็คือ Smart Clamp ตัวนี้ทาง Music Space ก็ติด Hot Shoe ซึ่งสามารถติดไมค์กล้องได้ด้วยเป็นติดไมค์หัวกล้องได้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Rode VideoMic Pro Rode VideoMicro หรือว่าตัวอื่นๆใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าต้องมีสายแปลงอะแดปเตอร์1ตัวด้วยสำหรับเสียบ record กับโทรศัพท์ แต่ถ้าเกิดใช้กับกล้องเนี่ยคือเสียบใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
Paint the sky in dreams and patterns.
นี่นะครับก็คือ Manfrotto เป็นรุ่นที่ทาง Music Space เรียกกันนะครับว่า Space Grip Space Grip นะครับก็คือจะมี Manfrotto Pixi 1 ตัว แล้วก็ Clamp Smart Clamp 1 ตัว ทาง Music Space ก็ทำ Hot Shoe ติดกับ clamp มาเลยนะลองดูกัน อันนี้ก็คือ Manfrotto Pixi ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นเล็กนะครับ จะมีรุ่นใหญ่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Manfrotto Pixi Evo ซึ่งตัว Evo เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่ายืดขาออกมาได้ ตัวนี้จะยืดขาไม่ได้นะครับ จะเป็นระดับเดียวแค่นี้ระดับเดียวแค่นี้ แล้วก็ ตัวนี้สามารถ หมุนกดได้ 45 หมุนได้รอบๆหมุนได้รอบเลย แต่ตัวนี้จะ ติดอยู่อย่างนึงครับ คือมันไม่สามารถทำเป็นแนวตั้งได้ เพราะว่ามันติดขอบนะ ถ้าจะเป็นแนวตั้งได้ก็คือเป็นรุ่น Manfrotto Pixi Evo ตัวนั้นเนี่ยจะจับตั้งได้เลย จับตั้งได้เลย ซึ่งก็ adapt มาใช้กับจับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยเป็นแนวตั้งนะครับคราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น Smart Clamp Smart Clamp จริงๆแล้วทาง Music Space เนี่ยก็มีขายตัวนี้แยกตัวเดียวนะครับ เป็น Space Clamp ติด Hot Shoe มาด้วย แล้วก็งานค่อนข้าง ละเอียดนะ เจ้าสกรูพวกนี้ถ้าทำเองโดยที่ ไม่มีช่างที่เชี่ยวชาญเนี่ย มันจะหลุด นะ มันจะหลุด ตัวนี้มันจะหลุด แล้วก็ถ้าไขไม่ดีอาจจะมี พลาสติกอาจจะมีแตกก็ได้นะ คราวนี้เรามาลอง จับกับ โทรศัพท์ iPhone SE นะครับ จริงๆมันเสียบได้ทุกรุ่นครับ ตั้งแต่ SE ไปจนถึง Plus ของ iOS ได้หมดเลยแค่นี้เสร็จละ แล้วก็ต่อเข้ากับ Manfrotto Pixi นี่คือในชุดของหน้าตา Space Grip นะ Space Grip มี clamp ติดให้ด้วย ลองดูแบบ ติดหัวไมค์กันบ้าง ตอนนี้ก็จะมี Rode VideoMicro 1 ตัวนะครับ แต่ว่าเจ้าไมค์เนี้ยจะเสียบกับโทรศัพท์ได้เนี่ยจะต้องมีสายอะแดปเตอร์ต่อด้วยนะ อันนั้นก็คือสาย SC4 คราวนี้ก็ติดเข้าไปเลย เพราะว่า Hot shoe ของมันสำหรับติดตั้งได้ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ครับ เสียบต่อกัน นี่เสร็จแล้วนี่คือชุดสำหรับทำคลิปทั่วไปไม่ว่าจะเป็น vlog หรือว่าเป็นคลิปรีวิวต่างๆ หรือว่าจะไปไลฟ์ Facebook ก็ได้ จริงๆตัวนี้มันคือชุดสำหรับ ไลฟ์ Facebook ก็ได้ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งเวลาหยิบจับหรือว่าถ่ายคลิปสำหรับการไลฟ์ Facebook ตัวเองเนี่ยหรือว่าการ ทำคลิปจากสมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้ภาพคุณภาพจากสมาร์ทโฟนแล้วก็เสียงจาก ตัวนี้เป็น Rode VideoMicro ก็จะมีคุณภาพทั้งภาพและเสียงเลยนะนี่ เป็นงี้ คราวนี้เจ้าชุดนี้ครับชุดนี้ทาง Music Space ก็จะมีจัดชุดไว้ให้ด้วย ก็ ลองดูที่แฟนเพจนะครับไมค์ติดกล้องก็ดูได้เลยว่าชุดนี้ work นะชุดนี้ก็ Music Space จัดให้ได้ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งนะครับที่ก็โอเคใช้ง่ายกว่ารู้สึกจะใช้ง่ายกว่า ก็จะเป็นชุด Space Grip แบบนี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้ ไมค์ตัวนี้ ก็ได้Rode VideoMicro ตัวนี้ ก็จะมีสายแปลงให้เลยนะมีสายแปลงให้เลย อาจจะไม่ต้องใช้เจ้า SC4 ตัวนี้ก็ได้จริงๆมาได้เหมือนกันหมดได้เหมือนกันหมด แต่ขอให้มี ปลายทางเนี่ยเป็น TRRS สำหรับเสียบกับสมาร์ทโฟน ครับ เรียบร้อย นี่ก็คืออีกหนึ่งเซตนะครับ ก็ทั้งเซตทั้ง Rode VideoMicro กับเซต Space Grip ตัวนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็จะราคาถูกกว่าจะเป็น Rode VideoMic Pro เมื่อสักครู่ เดี๋ยวคราวนี้มาลองคุณภาพ ของเจ้าเซตนี้กันว่าเป็นไง โอเคครับ นี่ก็คือลองถ่ายจาก iPhone SE แล้วก็เสียบกับชุด Rode VideoMicro เนี่ยคุณภาพเสียงก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม คือมันก็ ง่ายเลยเห็นไหม แล้วก็ไม่สั่นสามารถกำหนดวางตั้งกล้อง พูดคุยกันได้เลยแบบนี้ เนี่ยพูดคุยได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็ ดีกว่าใช้มือจับถือแล้วก็สั่นๆนะ เดี๋ยวลองเดินให้ดู เสียงที่ได้เนี่ยมาจาก Rode VideoMicro เรียกว่า กำลังดีเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อะไร นะ จริงๆแล้วมันสามารถเอนแล้วก็ให้ภาพกว้างขึ้นได้อีก แบบเนี้ย ถนัด แล้วก็จากเมื่อก่อนที่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วเนี่ย ใช้สมาร์ทโฟนในการ ถ่ายทำ vlog ด้วย ตัวนี้ก็ เหมือน up level ขึ้นมาทั้งภาพและเสียง เดี๋ยวลองมาดูอีกแบบหนึ่งเป็นเสียงของ Rode VideoMicro พร้อมกับชุดเซตของSpace Grip ตัวนี้ นะแป๊บหนึ่ง ก็เป็นชุด Space Grip กับ Rode VideoMic Pro ซึ่ง Rode VideoMic Pro เนี้ยสามารถ ปรับเสียงได้-10 เดซิเบล 0 เดซิเบล แล้วก็บวก 20 เดซิเบล อันนี้ก็คือเสียงที่ได้จาก Rode VideoMic Pro Record กับ iPhone SE เนี่ยภาพและเสียงได้ประมาณนี้ เรียกว่าทำคลิป ได้สบายเลย ง่ายๆเลย เดี๋ยวจะลองเดินดู นี่ก็คือเดินละ นี่คือเดินนะ กับ iPhone SE ภาพและเสียงก็ได้ประมาณนี้ สะดวกเลย สะดวกเลย แล้วก็ เรียกว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1 ปี 1 ปีที่ผ่านมา ก็ทำ vlog จาก โทรศัพท์นี่แหละ แล้วก็ใช้เสียงจาก iPhone เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ up level ไปจะได้ใช้ เหนื่อย ใช้ภาพและเสียงที่มันดีขึ้นสำหรับคนอื่นๆนะครับ ก็สามารถ จัดชุดนี้ใช้ได้เลยนะ คุ้ม คุ้มตัวนี้คุ้มทั้ง Space Grip แล้วก็Space Clamp โอเค งั้นเดี๋ยว คราวหน้า ครับ จะลองถ่ายคลิปแบบนี้จากเซตโทรศัพท์ คู่กับไมค์นะ เดี๋ยวดูไมค์ก่อนว่าตัวไหนที่มัน โอเคเหมาะสมกับ สิ่งที่จะพูดในวันนั้นนะ จะทำให้ดูว่า record จากโทรศัพท์ iPhone จากสมาร์ทโฟน iPhone เนี่ย กับชุด grip แบบนี้ภาพและเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดูกัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ทางเซตของMusic Space ก็จะมี Rode VideoMic Pro ตัวนี้กับ Rode VideoMicro หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้ ลองให้ทาง Music Space จัดเซตให้ดู จัดเซตได้หมดเลยพี่วุฒิใจดีแกจัดเซตให้หมดเลย แล้วก็พวก hot shoe เนี่ย หรือจะทำแปลงอะไรเนี่ยทำได้หมดเลยนะ